วันนี้จะทำคลิปหน้าบ้านนะครับ จะทำคลิปหน้าบ้านนะครับ ก็ ผมแต่ง หน้าบ้านไว้นะฮะ ก็จะเป็นกระถาง น้ำนะครับ เป็นกระถางน้ำ เดี๋ยวจะบอกว่ามีต้นไม้อะไรบ้างที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็เอาต้นในก่อนเลยต้นนี้ ก็จะเป็นบ้านเศรษฐีนะฮะ อันนี้กำลังเลี้ยง เหงือกปลาหมอคือขวักมรกตนะฮะ แล้วนี้ก็จะเป็น หนุมานนะหนุมาน นะ แล้วก็ เห็นต้นไม้โดดๆนี่นะต้นเนี้ยจะเป็น สวนหอมนะสวนหอม แล้วก็มีพริกมีมะกรูดแล้วก็มี มะลิ แล้วก็มี เห็นต้นนั้นนะฮะจะเป็น ลิ้นมังกรนะฮะ ลิ้นมังกรนี่แยกไว้หลายสามกระถางมีทั้งหมด3กระถางนะ แล้วก็นี้จะเป็น ขวักนะต้นขวักนะครับต้นขวัก แล้วก็จะมี กระท่อมนะกระท่อมนี้เขาให้มา อันนี้กระท่อมก้านแดงนะ ก้านแดง นะครับก็เดี๋ยวจะไปปลูกที่ต่างจังหวัด อันนี้ก็จะเป็นมะเดื่อฝรั่งเดี๋ยวไปปลูกต่างจังหวัดเหมือนกัน แล้วก็ ต้นนี้ก็จะเป็นมะขามป้อมเพาะเม็ดนะฮะมะขามป้อมเพาะเม็ด นะครับ แล้วก็ จะมีมะลิลานี่ก็เลี้ยงไว้อยู่เนี่ยกลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเลี้ยงไว้อยู่ นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เห็นเขียวๆเนี่ยนะอันนี้เป็นพุทธสุภโชคนะมีทั้งหมด3ต้นพุทธสุภโชค นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าระบบนิเวศดีขนาดไหน อันนี้จะเห็น ไหมเนี่ย อันนี้เป็น หนอนแก้วนะฮะหนอนแก้วกินใบ เนี่ยหนอนแก้วกินใบ เดี๋ยวใบจะโกนหมดนะเดี๋ยวต้องเอา อะไรมาไล่มาแล้วนะฮะน้ำหมักมาไล่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ข้างๆอันนี้คือหน้าบ้านนะฮะ รถก็จอดอยู่ในบ้านนะ เนี่ย ก็แต่งเอาไว้สวยสวยอยู่หน้าบ้าน อันนี้เห็นกระถางอันนี้เพาะใบโหระพาไว้เพาะเอาเม็ดหว่านไว้ไม่รู้จะขึ้นเปล่า โอเค